ร้านเป็นไงเลยครับเบิ้งเลย วุฒวุฒบาร์เบอร์ครับอำเภอเขื่องในครับ โอ้ยไปยังก่อนเตียงไปไหนก่อน
ฮะ
เตียงเตียงสระผมไปไหน
เตียงมันมีเอาไว้นอน
ฝาก เอฟ ซี นะครับเบิ้งคลิปนี้ดีๆครับ
เอ๊ะ
ลูกค้าผ่านมาเขาที่เบิ้งอยู่แล้วพี่บุตร
เออ ดีละ perfect แล้ว มันมีในจบโลกประเทศไทยหรอกแบบ
อันนี้ร้านตัดผมในอำเภอนะครับนี่เบิ้งนะครับ บอกว่า ตีที่บ่ ได้ กับผู้หญิงนี่ผู้หญิงร่างแบบนี้อยู่บ่ เคยบด
เดี๋ยวปิดไปก่อนไปเอาผ้าขนหนูมัน
พอแล้วเดี๋ยวเอาขากวมกันไปนะกวมหลังก่อย
เฮ้ย ความ มันกี่ล้มหมดแล้ว อ๋อ
เบิ้งครับ ร้านสาผมในเบิ้งเครื่องร้านหนึ่งเบิ้งกันนะ พอแล้วมาเจ็บตาเอา